No hard feelings, friend. Nothing personal. Nothing personal. Nothing personal. That's a ride. Nothing personal. That's a ride. We're still friends, right?
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Naraka BladePoint ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราจะพาน้องเนียมาสอนการเล่นกระบี่กันนะครับซึ่งจริงๆแล้วกระบี่นะเป็นอาวุธแรกที่เราเล่นเลยนะครับแล้วก็เป็นอาวุธที่จริงๆแล้วเล่นง่ายนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามันมีท่าเยอะเยอะมากนะครับกระบี่ <laughs> มันเลยทำให้ผมแบบเอากระบี่มาทำเป็นคลิปหลังๆแล้วกันเพื่อที่แบบเผื่อพลาดอะไรไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นการโจมตีขาว การโจมตีชาร์จแล้วก็คอมโบต่างๆนะครับผมโอเค อย่างแรกเลยที่ผมอยากให้รู้จักก่อนนะครับสำหรับกระบี่เนี่ยคือการชาร์จนะครับมาเข้าประเด็นหลักกันก่อนเลยการชาร์จนะครับคลิกซ้ายจะเป็นแนวนอนแบบนี้ คือคลิกซ้ายเนี่ยยิ่งขึ้นมันไปไกลนะครับมันจะยิ่งเหินขึ้นข้างบนนะครับเท่ากับว่ายิ่งไกลเนี่ยศัตรูก็ยิ่งมีโอกาสโดนน้อยนั่นเองนะครับสังเกตเวลาผมชาร์จคลิกซ้าย ขึ้นมันลอยขึ้นข้างบนนะครับผมมันไม่ได้ระนาบไปกับพื้นตลอดเวลานะครับ การโจมตีชาร์จคลิกซ้ายเนี่ยถ้าหากว่าศัตรูอยู่พื้นที่ต่างระดับกว่าเราหรือว่ายิ่งไกลเนี่ยมันจะไม่โดนนะครับผมแต่ถ้าระยะประมาณนี้โดนแน่นอนนะครับ ระยะประมาณเนี้ย ชึกยังไงก็โดนนะครับผม แล้วก็ damage ของคลื่นดาบเนี่ยมันแรงมากนะครับเมื่อกี้ก็คือชาร์จคลิกซ้ายนะครับทีนี้มาดูชาร์จคลิกขวากันบ้างครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะใช้แต่ชาร์จคลิกขวานะครับเพราะว่าชาร์จคลิกขวามันหวังผลได้ดีกว่านะครับเพราะว่ามัน แบบต้องหลบข้างเท่านั้นนะกระโดดก็ไม่พ้นนั่นเองนะครับก็คือถ้าหากว่าเราชาร์จคลิกขวาไปเนี่ย ศัตรูต้องหลบซ้ายขวาเท่านั้นนะครับ แบบไม่มีทางที่จะหลบได้เลยนะครับผมกดนั่งก็ไม่ได้กดกระโดดก็ไม่ได้นะครับต้องซ้ายขวาเท่านั้น อย่างที่บอกนะครับว่าปกติผมจะใช้ชาร์จคลิกขวาเป็นหลักนะครับเพราะว่าชาร์จคลิกขวามันจะหวังผลได้มากกว่านะครับเวลาเราชาร์จคลิกซ้ายเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ไม่โดนศัตรูอย่างที่บอกนะครับไม่ว่าศัตรูจะกำลังกลิ้ง กำลังนั่งหรือว่าศัตรูอยู่ไกลอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะใช้ไม่โดนนะครับแต่ว่าการชาร์จคลิกขวาเนี่ยมันจะใช้โดนได้ง่ายง่ายที่สุดเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแนวตั้ง แบบนี้นะครับมันสามารถที่จะแบบใช้ใส่ศัตรูที่นอนก็ได้ด้วยใช้ใส่ศัตรูที่แบบระยะไหนก็ได้นะครับผมขอแค่อยู่ในคลื่นดาบยังไงก็โดนนะครับและกระบี่นะครับผมที่ผมไม่ค่อยใช้ชาร์จคลิกซ้ายเนี่ยเพราะว่าถ้าศัตรูอยู่บริเวณเนินนะครับอย่างเช่นผมอยู่สูงกว่าแบบนี้นะครับแล้วผมชาร์จคลิกซ้ายเนี่ย มันจะไม่โดนศัตรูนะครับผมเห็นไหมครับ ถ้าเราชาร์จคลิกซ้ายใส่ศัตรูนะครับมันจะไม่ค่อยโดนถ้าเราห่างมากถ้าท่าเนี่ยโดน โอเค ก็คือถ้าชาร์จคลิกซ้ายเนี่ยเราต้องใช้ในพื้นที่บริเวณแนวระนาบเท่านั้นนะครับ แบบเรายืนอยู่กับศัตรูบนพื้นเดียวกันนะครับ เราถึงจะใช้ชาร์จคลิกซ้ายได้อย่างแม่นยำนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราอยู่บนเนินเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าเราอยู่บนเนินแบบนี้เราชาร์จคลิกซ้ายไปนะครับ มันจะไม่โดนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าผมชาร์จคลิกขวาเนี่ย เปี้ยง <laughs> เห็นความแตกต่างไหมครับ เพราะว่าคลื่นแนวตั้งมันหวังผลได้ดีกว่าเยอะเลยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมสรุปให้เลยว่า ถ้าคุณผู้ชมจะชาร์จคลิกซ้ายที่เป็นแนวนอนนะครับ ให้ชาร์จใส่ศัตรูที่กำลังสู้อยู่หลายๆคนนะครับ อย่างเช่น ในพื้นที่มีศัตรูสู้เต็มเลย สองสาม คนนะครับ เราสามารถใช้ชาร์จคลิกซ้ายใส่เขาได้ มันมีโอกาสที่จะโดนทุกคนนะครับ แต่ถ้าในกรณีสู้กันคนเดียวนะครับ ให้คุณผู้ชมใช้ชาร์จคลิกขวามันจะแม่นยำกว่านะครับ แล้วโดยเฉพาะเวลาเราอยู่กับศัตรูบนเนินเนี่ยเดี๋ยวผมลากลากศัตรูเข้ามาก่อน กรณีเราอยู่กับศัตรูบนเนินอย่าใช้ชาร์จคลิกซ้ายนะครับ เพราะว่า โอกาสโดนมีน้อยนะครับ มันจะชอบเลยหัวไปแบบเนี้ย เวลาเราเจอศัตรูบนเนินแบบนี้นะครับ ให้ชาร์จคลิกขวานะครับโอกาสโดน สูงกว่าเยอะเลยนะครับ ผมยืน ผมยืนสูงกว่ายังโดน ลองคิดดูแล้วกัน นอนอยู่ก็ซ้ำได้เนี่ยแหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นผมเล่นแต่ชาร์จคลิกขวานะครับ เพราะว่าชาร์จคลิกขวามันหวังผลได้ดีกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ ผมชาร์จคลิกซ้ายมีโอกาสที่แบบจะไม่โดนจะอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมเล่นแต่ชาร์จคลิกขวาเป็นหลักนั่นเองนะครับ โอเคนั่นก็จบไปแล้วนะครับ ผมสำหรับเรื่องการชาร์จนะครับ ชาร์จขึ้นดาบคลิกซ้าย คลิกขวา ส่วนมากผมจะใช้แต่คลิกขวานะครับ ทีนี้มาดูท่าโจมตีปกติกันบ้างนะครับ อันนี้คือคลิกซ้ายนะครับ อ่า ผมไม่ค่อยชอบจังหวะที่สองของการคลิกซ้ายนะครับ เพราะว่ามัน มันตัวละครเราไม่ค่อยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับเนี่ยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับ มันช้าด้วยนะครับ ส่วนมากผมจะใช้การโจมตีของคลิกขวาแทนไปเลย เช่นคลิกซ้าย คลิกขวาจะเป็นท่าแทงแบบนี้นะครับ คลิกซ้าย คลิกขวา มันจะแบบ แทงเข้าไปลึกอ่ะ ก็คือมันจะมีโอกาสโดนศัตรูดีกว่านั่นเองนะครับคลิกซ้าย คลิกขวา ซ้าย คลิกขวา และท่ามันเร็วกว่าด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีได้ไกลกว่า ผมเลยแนะนำ การโจมตีแบบคลิกซ้าย คลิกขวามากกว่านะครับ ซ้าย คลิกขวาแบบนี้นะครับ ทีนี้หรือคุณผู้ชมจะใช้เป็นคลิกขวา คลิกขวาก็ได้นะครับ อย่างเช่น คลิกขวา คลิกขวา ขวา คลิกขวาแบบนี้ก็ได้นะครับ ว่าทำไมผมถึงใช้คลิกซ้ายคลิกขวาเพราะว่าคลิกซ้ายมันกว้างกว่านั่นเองครับ แล้วก็ดูเร็วด้วย คลิกซ้ายคลิกขวา นี่คือท่าโจมตีประจำของผมนะครับ ก็คือผมจะเน้นคลิกซ้ายคลิกขวาครับ ซ้ายคลิกขวา ทีนี้พอเวลาคลิกซ้ายคลิกขวาเสร็จเนี่ย เราสามารถต่อการโจมตีได้สามแบบนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาชาร์จ คลิกซ้ายคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้าย และสุดท้ายคลิกซ้ายคลิกขวานั่ง แล้วก็เสยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทีละแบบนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือคลิกซ้ายคลิกขวาชาร์จนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวาชาร์จคลิกขวา แบบนี้นะครับ อ่าใช้ดูอีกรอบนึง คลิกซ้ายคลิกขวาชาร์จคลิกขวา แล้วก็ปล่อยขึ้น ช่วงที่เราปล่อยคลื่นเนี่ยเราต้อง ดูศัตรูก่อนนะครับว่าเขารอแพรี่หรือเปล่านะครับถ้ากรณีเขารอแพรี่เนี่ยเราก็อย่าปล่อยคลื่นออกไปนะครับ สมมติว่าผมศัตรูจะแพรี่ผมก็หน่วงจังหวะรอดูเชิงก่อน ปึ๊บ หน่วงจังหวะดูว่าศัตรูจะปล่อยเปล่าถ้าศัตรูมันจะแพรี่ผมว่าจะกดกระโดดยกเลิกไป แพรี่เปล่าแพรี่เปล่าแพรี่กดกระโดด <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเราจะตัดเข้าคอมโบกลางอากาศไปเลยก็ได้นะครับสมมุติว่าเราชาร์จโจมตีอยู่แล้วศัตรูมันมองเราเนี่ยเฮ้ยมันจะแพรี่เราแล้วทำไงดี เราตัดเข้าคอมโบตีกลางอากาศได้นะครับก็คือคลิกซ้ายคลิกขวาชาร์จคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายแบบนี้นะครับ เป็นการยกเลิกการชาร์จนะครับอ่ะผมทำให้ดูอีกทีหนึ่ง คลิกซ้ายคลิกขวาชาร์จคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายแบบนี้นะครับ กรณีศัตรูเขาแบบแพรี่รออย่างนี้นะครับเราอย่าปล่อยชาร์จ ออกไปนะให้กดกระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายอย่างนี้ไปเลยนะครับ โอเคก็เป็นอันแรกนะครับผมคลิกซ้ายคลิกขวาชาร์จคลิกขวา ปล่อยไปเลย โอเคทีนี้ เมื่อกี้สังเกตไหมครับว่าผมจะไม่ใช้ ชาร์จคลิกซ้ายเลยนะครับคือผมอะเป็นเล่นแต่คลิกขวาอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันแม่นยำกว่าอย่างที่บอกนะครับอ่าแบบนี้ ต่อมาเป็นคอมโบกระโดดนะครับผมก็จริงๆเพิ่งทำให้ดูไปเมื่อกี้เลยนะ <laughs> มันก็คือคลิกซ้ายคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะ คลิกซ้ายคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายแบบนี้ครับ คลิกซ้ายคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายในคอมโบกลางอากาศนะครับจริงๆเราจะคลิกขวาด้วยก็ได้นะครับอย่างเช่นกระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ค่อยคลิกขวาปิดท้ายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการปิดท้ายด้วยคลิกขวาเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเรามันจะติด cooldown animation นะครับหรือคือตัวละครเราจะไม่สามารถทำอะไรได้ชั่วขณะนะครับอย่างเช่นผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้คุณผู้ชมสับสนได้นะครับผมแนะนำว่าเวลาไปเล่นจริงเราเล่นตามที่ตัวเองถนัดดีกว่านะครับไม่ต้องตามผมครบทุกอย่างก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้มันจะเริ่มยากแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้าย อ่าเราก็จะสามารถวนคอมโบไปได้แบบ ไม่มีจบสิ้นนะครับผมแต่ว่ามันอาจจะงงนะเมื่อกี้ เพราะว่าผมคลิกซ้ายคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายใช่ไหมถ้าคุณผู้ชมแบบพี่พี่อันนี้มันงงอ่ะมันมีผสมคลิกขวาด้วยถ้างั้นมาต่อไปนี้เป็นคอมโบคลิกซ้ายล้วนนะครับผมเป็นคอมโบคลิกซ้ายล้วนแบบอนันต์นะครับก็คือไม่มีจบสิ้นนะครับ มันจะเป็นการโจมตีสองบวกสองนะครับก็คือ บนพื้นสองกลางอากาศสองนะครับแล้วเราก็วนไปเรื่อยๆมันจะเป็นอย่างนี้ คลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดคลิกซ้าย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 กระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดด ซ้ายคลิกซ้าย <laughs> เห็นไหมครับอันนี้เราก็จะสามารถวนคอมโบ ไปได้ไม่มีจบสิ้นเลย ซ้ายกระโดดคลิกซ้าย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 กระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายอ่า นี่เป็นคอมโบขาวแบบไม่มีจบสิ้นนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูขั้นสุดท้ายกันบ้างครับขั้นนี้จะเป็นขั้นที่ยากที่สุดเลยนะครับแล้วเวลาไปเล่นจริงเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะครับเพราะว่า มันมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้เจอกับศัตรูนะครับเพราะว่าคอมโบนี้เนี่ยส่วนมากจะใช้ได้ตอนหนึ่งหนึ่งนะครับตอนเล่นโซโล่หรืออะไรเงี้ยเพราะมันจะเป็นคอมโบขาวแบบยาวเลยนะครับก็คือ ซ้ายคลิกขวานั่งคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวา โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกสองทีนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวานั่งขวาคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวา อ่ะอีกทีหนึ่ง คลิกซ้ายคลิกขวานั่งคลิกขวาคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวา นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมโบแบบกรณีเราเจอหนึ่งหนึ่งนะครับเราก็จะสามารถจัดการกับศัตรูได้แต่ผู้ชมสังเกตไหมครับผมคือท่าเมื่อกี้ผมสอนเอาไว้แบบว่าให้คุณผู้ชมรู้แล้วกันว่าท่านี้มันใช้ได้แต่ถ้าไปเล่นจริงอ่ะผมแนะนำอันเมื่อกี้ดีกว่า ซ้ายคลิกซ้ายกระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายเนี่ยมันไวกว่าเยอะเลย แล้วก็ไม่ต้องแบบ สลับคลิกขวาคลิกซ้ายอะไรให้มั่วซั่วด้วยนั่นเองนะครับผมคือทำง่ายมาก แต่ถ้าจะเอาแบบผมนะครับผมแบบที่ผมชอบทำเนี่ยผมชอบคลิกซ้ายคลิกขวากระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายแบบนี้มากกว่าครับอย่างที่บอกนะครับคลิกคลิกขวามันแทงเข้าไปลึกนะครับ โอกาสโดนมันสูงกว่า อะไรประมาณนี้ โอเคอันนี้ก็เป็นท่าโจมตีขาวนะครับผมทีนี้ มาต่อมาจะพูดถึงข้อดีของกระบี่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกระบี่เนี่ยสามารถสแปมแดชได้นะครับผมมันก็คือการ คลิกขวา dash คลิกขวา dash ครับ มันเร็วมากเลยนะครับผม คือเจอคนเล่นเก่งๆเนี่ยทำท่าเนี่ย ก็คือเราไม่ได้กระดิกเลยนะครับก็คือแม่ง คลิกขวา dash คลิกขวา dash จนเราแบบ เลือดเกาะแตกเลยนั่นเองนะครับอ่ะคลิกขวา dash คลิกขวา dash คลิกขวา dash แล้วก็ชาร์จครั้งที่สาม นี่ ก็คือเราจะ dash ได้ประมาณไม่เต็มที่ไม่เกิน สี่ห้ารอบอะครับเพราะฉะนั้นรอบที่สามเนี่ยให้คุณผู้ชมเตรียมเตรียมการโจมตีแล้วส่วนมากผมจะชอบชาร์จนะครับ ขวา dash ขวา dash คลิกขวา dash แล้วก็ชาร์จปั๊บ แล้วก็ทำต่อขวา dash คลิกขวา dash ขวา dash แล้วก็ พับ อ่านี่ก็เป็นท่าที่ผมใช้บ่อยๆนะครับผม หรือว่าจะเป็นคลิกซ้ายก็ได้นะครับคลิกซ้าย dash คลิกซ้าย dash คลิกซ้าย dash แล้วชาร์จคลิกขวาปึ้ม โอเค ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็น เอาจริงๆอ่ะไอ้ท่าที่ผมสอนสอนมาไอ้ที่ คลิกซ้ายคลิกซ้ายกระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายอ่ะไปเล่นจริงผมไม่ค่อยใช้หรอกครับ ท่าที่ผมใช้บ่อยสุดคือท่านี้แหละ ขวา dash คลิกขวา dash คลิกขวา dash แล้วก็ <laughs> จริงๆนะเวลาไปเล่นจริงอ่ะผมว่าท่านี้หากินได้ดีสุดละ ขวา dash อ่า คลิกขวา dash คลิกขวา dash คลิกขวา dash ชาร์จเพียง หรือว่าถ้าเราไม่อยากเสี่ยงโดนแพรี่นะครับเรามาผสมมันก็ได้ก็คือ ขวา dash dash คลิกขวา dash กระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายแล้วมาคลิกขวา dash ใหม่ โอเคแบบนี้ก็ได้ หรือคุณผู้ชมจะคลิกขวาสองครั้งก็ได้นะครับผมแล้วค่อย dash อย่างนี้ก็ได้ขวาคลิกขวาคลิกขวา dash คลิกขวาขวา dash ขวาคลิกขวา dash แต่ว่าผมรู้สึกว่าคลิกขวา dash เลยมันเร็วกว่านะครับ เราก็ dash ซ้ายทีขวาที อันนี้พูดเหมือนอาจารย์แดง คือเวลาผม dash spam dash ใส่ศัตรูผมก็ชอบแบบกดซ้ายกดขวากดซ้ายกดขวาแบบเนี้ยสมมติผมเริ่มด้วยขวาก่อน ซ้ายขวาเห็นไหมครับผมจะสลับไปซ้ายสลับไปขวา เพราะมันจะทำให้ศัตรูสับสน ว่าจะตีเราทางไหนอ่ะเอาใหม่ ซ้ายขวา สลับปุ๊บแล้วก็ชาร์จ พูดตรงๆเลยสอนมาตั้งนานเนี่ยเนี่ยคือท่าหากินที่แท้จริงของกระบี่นะครับก็คือ แอมแดด โอเค ใช้อีกรอบหนึ่ง ขวา dash คลิกขวา dash คลิกขวา dash สักสามครั้งแล้วก็ชาร์จแล้วทำเหมือนเดิมคลิกขวา dash คลิกขวา dash stamina เริ่มหมดก็ชาร์จ ก็คือเราเรา spam dash ไปเรื่อยๆครับเวลา stamina เราใกล้หมดเราก็ชาร์จ แล้วก็ดูทีท่าศัตรูนะครับว่าในจังหวะนั้นเขาจะ parry เปล่าถ้าเขาจะ parry แล้วก็เหมือนเดิมครับกระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้าย แพรี่เปล่า parry เปล่าคลิกซ้ายคลิกซ้ายอย่างนี้นะครับผมเป็นการหลอกล่อศัตรูโอเค ขวา dash ขวา dash ตีเปล่าตีเหรออ่า ขวา dash คลิกขวา dash ตีเปล่าตีเปล่าไม่ตีชาร์จไปเลย โอเคครับผมนี่ก็คือ เห็นไหมครับว่ากระบี่ท่ามันเยอะมากเยอะจนแบบผมไม่รู้จะเรียงลำดับ คอมโบในคลิปนี้ยังไงไหวแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบอ่ะมีอีกท่าหนึ่งที่เราต้อง อ่าแถมนิดนึงนะครับผมก็คือเป็นท่าเคาน์เตอร์ของกระบี่นะครับตอนที่เราเคาน์เตอร์กระบี่เสร็จเนี่ย ตัวละครเรามันจะพุ่งไปแทงใช่ไหมครับหลังจากที่ตัวละครเราพุ่งไปแทงเสร็จเนี่ยให้กดกระโดดแล้วก็คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวานะครับคล้ายๆกับพวกมีดกับดาบคาตานะนะครับมันจะเป็นแบบนี้ ต้องยืนหันหลังให้ด้วยนะจะได้เท่ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมก็คือคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวานะครับเมื่อกี้ หลังจากที่เราเคาน์เตอร์เสร็จ แม่ skin เนี้ยนี่มันสวยน่ารักเนี่ยเฮ้ยใจเย็น <laughs> นึกว่าปิด auto ไปแล้ว โอ้ jump scare โอเคครับผมน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับกระบี่นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย สาระสำคัญหลักๆที่ผมจะให้โฟกัสเลยนะครับก็คือเวลาเล่นกระบี่ให้ชาร์จคลิกขวานะครับ เล่นกระบี่ให้ชาร์จคลิกขวาเท่านั้นนะครับชาร์จคลิกซ้ายไม่จำเป็นไม่ต้องไปใช้มันนะครับ แล้วก็ถ้าโจมตีหลักที่ผมใช้บ่อยๆเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ dash คลิกขวา dash คลิกขวา dash คลิกขวาชาร์จ ก็ทำต่อ dash คลิกขวา stamina จะหมดก็ชาร์จ โอเคแค่นี้คุณก็หากินกับกระบี่ได้แล้วนั่นเองครับแต่อย่างที่บอกนะครับกรณีที่เรา กำลังชาร์จโจมตีเนี่ย ถ้าศัตรูก็จะแพรี่นะครับให้กดกระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายแบบนี้นะครับเป็นวิธีแก้ จริงมันมีวิธีแก้อีกแบบหนึ่งแหละแต่ว่า อ่ะสอนไปด้วยแล้วกัน สมมุติว่าเรากำลังชาร์จอยู่กดนั่งแล้วคลิกขวาแบบนี้ก็ได้ ชาร์จอยู่ปุ๊บกดนั่งคลิกขวาแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบกระโดดมากกว่ามันเร็วกว่านะครับ เพราะว่าท่านั่งมันจะแบบ ท่านั่งเนี่ยคือมันต้องหมุนตัวแล้วค่อยฟันใช่ไหม ชอบแบบกระโดดฟันไปเลย ปุ๊บกระโดดคลิกซ้ายคลิกซ้ายอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วค่อยมาแล้วค่อยมาแบบสแปมแดชต่อ โอเค ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าผม ย้ำท่าเดิมนานๆเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะลืมพวกอะไรที่ผมสอนไปต้นคลิปได้คลิปนี้นี่เดาน่าจะน่าจะยี่สิบห้านาทีขึ้นแน่นอนนะผมว่า <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพราะว่าการกดไลค์เนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้คลิปของเรานะครับผมจะถูกดันไปอยู่ที่หน้าฟีดของ YouTube ของคนที่สนใจอัลกอริทึม Naraka BladePoint เหมือนกันนะครับหรือถ้าว่าไม่ไปขึ้นที่หน้า หน้าหลักเนี่ยมันก็จะไปขึ้นในคลิปแนะนำอันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นการกดไลค์เนี่ยจะเป็นวิธีที่ช่วยผมได้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ช่องเราเติบโต ได้ทำให้คลิปของเราเนี่ยไปโผล่ใน หน้าฟีดคนอื่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือกันด้วยนะครับ <laughs> เรียกว่าช่วยเหลือเราไม่ขนาดนั้นนะว่าเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ก็พอนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน วิดีโอหน้านะครับนี่ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับน้องเนี่ยโบกมือหน่อย โอ้น่ารัก
No hard feelings, friend. Nothing personal. Nothing per- Nothing personal. Nothing personal. We're still friends, right?